เฮ้ยมันไปกันแล้วมันไปไหนมันไปไหนอะ
เลเบลเลเบล
ไปบอกทุกคนไปเรเบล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 เร็ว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 
ลุงเป็นโควิด
บล็อกทวิตดิบล็อกดักแชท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 เร็ว
ผมโพสผมโพส
ขอบคุณมอสด้วยนะครับยินดีต้อนรับนะครับมอสซับรถแล้วกดใส่กันยับเลยนะ บิดรถด้วยไหมบิดน่าจะรถด้วยนะผมว่า หนึ่งพันยังเก้าร้อยแปดสิบห้าไอ้สามสิบห้า ขอบคุณคานอนด้วยนะครับผม เอ หนึ่ง ขอบคุณมากนะครับ เฮ้ย
ดูเรานำมาไกลๆเลยนะ
เหี้ย
เรามีแค่สองคนนะบอกไว้ก่อน
ควยอะไรสัตว์ ควยอะไร เลิกลง เปิดก่อนพยายามถ่วงไว้เร็วๆ
ได้ได้ได้ ไปแล้วครับลุงเข้าไปแล้วครับ
เอาปะล่ะก็มาดิก็มาดิ ก็มาดิ อย่าหนีดิอย่าหนี อย่าหนีดิหนีขอร้อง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 
เอาละครับจังหวะนี้ยังไงไปใหญ่ครับ เจ เค วี ดี จี
ไอบอลเอาดิบอล
เอาหน่อยครับเอาหน่อยเอาหน่อยจังหวะนี้ยังไงครับทางฝ่าย เจ เค ครับบวกกับ ดี จี อยู่อย่างดูเดือดเลยฮะแต่ดูเหมือน ดี จี จะมีน้อยกว่าแล้วจังหวะนี้ยังไง ยิงสตันไป ดี จี ยังไงต่อ ดี จี ยังไงวิ่งฮะสลับต่อยยังไงครับ และเป็นทางด้านของอาติฮะที่ใช้ไม้พูไล่ตีอยู่ตอนนี้ยังไงพี่โนหนึ่งหนึ่งกับผู้หญิงฮะ
กูช่วยนะกูช่วยกูแทงตูดกูแทงยาว
มันโง่มันโง่
สีโง่
จังหวะนี้ยังไงฮะ เจ เค ฮะไต่เกาะดูฮะ และจังหวะนี้ยังสูสีอยู่และดูเหมือนจะเป็น เจ เค ฮะเป็น ดี จี ที่โดนแทง
มาดิเหี้ยกระจอก ควยไรทำเพื่อนกูอ่ะมึงควยไร คุยอะไรไอ้เหี้ยเด็กเหี้ยไอ้บ๊อบไอ้สัตว์กระจอกไอ้กระจัดไอ้ขวะไอ้สวะ คุยอะไร
เจ๊หมัดเจ๊หมัดเฮ้ยหมัดเล่น
เป็นควยอะไร
ปัญญาอ่อน
เป็นควยอะไร
กระจอกจัดกระจอกจัด
คุยอะไรไอ้สัตว์
มาดิเหี้ย
แพ้มดิมึงตื่นมา
แพ้
มาแล้ว
มึงตื่นมาดิไอ้เหี้ย
งำ
คุยอะไร
งำ
มึงไม่ดิไอ้เหี้ยกระยะกระวะ กระทุนทุยทุย ขอโทษทีของมันขึ้นช่วงเนี้ย ของมันขึ้นครับอารมณ์มันฉุนเฉียวไปหน่อย ไอ้เหี้ยบ๊อบอยู่ไหนไอ้สัตว์ขอไอ้เหี้ยบ๊อบ
ผมห่อแล้วผมห่อแล้ว
สวยครับสวยสวยสู้ๆครับสู้ๆครับสู้ๆ
เอาไหมกูดิไอ้เหี้ยบ๊อบอ่ะ
เชียร์เชียร์ทั้งสองแก๊งครับเชียร์ทั้งสองแก๊งครับผม
เหนื่อยผมหน่อย
สู้ๆครับสู้ๆครับ
เลขอะไรพิงอยู่ไหนอะมึงอยู่ไหน
ตัวเดียวเนี่ย
พิงอยู่ไหน
มันก็ตายมันก็ตายแล้วโดนลุงทอมตายแล้ว
มึงอยู่ไหน
ผมไม่หาลุง
สมชายโชว์ด้วย
สามสิบสาม
ไอ้ศาสตร์บอกแล้ว
เอามา
อย่ามา sorry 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 กัน
เหี้ยเนี่ยไอเด็กเหี้ยเนี่ยต้องโดนกูไอ้สัตว์
ที่มาพี่
ไปแล้วเฮ้ยอุ้มอุ้มเร็วอุ้มเร็วอุ้มเยอะๆเปหรือว่าเฮียอะไรอุ้มไปอุ้มไปเตะอุ้มไปดิเฮียมึงไอ้เฮีย
เอาสูงก่อนเอาสูงก่อน
ด้วย
เด็กเฮียเจอกูไอ้สัตว์ เฮ้ยมีข้าวป่ะพี่โนขอข้าวหน่อยดิมีข้าวป่ะ เออสี่สามหนึ่งพี่
หน่วงอีกแล้ว
สี่สามหนึ่ง
หน่วง มันไม่ขึ้นมันหน่วง
เด็กขี้อ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอ้บ๊อบเด็กขี้อ่ะ โอ้ยสิบห้า sub ไอ้เหี้ย คาดิ
หนึ่งนะหน่วง
ขอบคุณคาซิกด้วยนะครับผมคาซิก เหี้ยสิบห้า sub เอาจริงมาขึ้นพัน sub แล้วอ่ะ
มาแล้วได้แล้ว
สี่สามหนึ่ง ไปเลยพี่น่าจะได้ละ เจ้ากูแดกเหี้ยอะไรไปบ้างนะ สุดเกิน สิบห้า sub ของจริงจัดจัด ดูดิว่าจะอุ้มได้กี่ศพ มีเวลาอุ้มเยอะอะ ซับรัวเกินอ่านไม่ทันแล้ว ขอบคุณแฮกด้วยนะครับผมแฮกซอขอบคุณด้วยนะครับแฮกซอ ไอ้บ๊อบแม่งต้องโดนผม แต่น้องสาวมึงอ่ะคุณจะให้ไอ้แจ็คจีบ ไอ้บ๊อบ
อยู่ไม้สองใช่อยู่ เจ็ดฟอส
ยังแตกร้อนนะครับคุณสุด
เฮ้ย
แถวไล่
ใครที่ไม่ได้ไล่อ่ะมาเลเบลดิ
ฟ้าแตก
ใช่
เดินด่วนเลยครับ
ไอเหลือไอ
จันทร์อังคารพี่มิ้งจันทร์อังคารเหลือ
ขอบคุณ Galaxy ด้วยนะครับผม บี เค เค ขอบคุณด้วยนะครับ อุ้ยตำรวจไม่ใช่ อุ้ยตำรวจอุ้ยไม่ใช่บ๊อบ ตอนเนี้ยถ้ามึงกดได้เว้ยมึงกดได้เลยนะเว้ยไปเกิดตู้ปลาไอ้เหี้ย
ตามไปแท็กนะใจเย็น
มีใครมาอีกไหมเรเบล
ครับถึงสนามบินละ
อ้าวบอยเพิ่งขึ้นเหรอบอยกดไปต้องนานแล้วไม่ใช่เหรอวะ แสดงว่าร้องไม่หยุดแน่นอน ปั๊มระเบิดตู้มกลายเป็นโกโก้คัน
บ้านไม่มีที่เหมือนนะข้างหลังอะ
ล็อกแล้วเขาล็อกแล้ว
เปิดไปในบ้าน ระวังระเบิด
เบลไม่มีนะมีแต่ข้างหน้า
วางระเบิดไปวางระเบิดไปวางระเบิดไป
มีบ้านระเบิดมีป่ะ
วางอยู่พี่
คนอาบน้ำอยู่ด้วยนะในบ้านอ่ะมีเคสอยู่ในบ้านทั้งหมดสามเคสนะตอนเนี้ยที่ออกมามีแค่เคสเดียว
โอ้โหเฮีย
สองเคส
ยี่สิบ sub
หมดเป็นสาม
ตายเถอะ ไม่ชน โอ้โห อยู่ตรงนี้
นะ
ก็ถือว่าดีไม่ได้แย่
บ้านมี
ไม่เอาเดี๋ยวนี่ไม่เท เวรละ โอ้โหอ่านเพลินใครตะกี้ใครวะ ใครกดมาให้วะ
เขาชนเขาชนเขาชนหนัก
อ่านชื่อไม่ทัน
ข้างหลังมีคันนะข้างหลังมีคันข้างหลังมีคัน
สองล้อแล้วอ่ะ
ศพนะข้างหลังสองศพนะตามมาด้วยคันหนึ่ง
ขอบคุณ บี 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 เอ็กซ์ ใช่ไหมตะกี้ที่กดมายี่สิบ sub ใช่ปะตะกี้ผมอ่านไม่ทันใช่ปะ ตะกี้ใครนะยี่สิบ sub แฮชแท็กชื่อหน่อยดิ
ไปทางสุสานไทยแลนด์ไทยแลนด์กลับบ้านนะไปดูไทยแลนด์ด้วย
ดูอยู่ครับดูอยู่ เข้าบ้านไม่ได้ครับกำลังวนออกมาครับ
เลย
เอาเอ่อพอไปทางสะพานปลา เรเวลเคลียร์ไหมอยู่สะพานปลาอยู่สะพานปลา
ตายเคเค
รีบมารีบมา
อ๋อ บี บี เอ็กซ์ โอเคขอบคุณ บี บี เอ็กซ์ ด้วยนะครับ บี บี เอ็กซ์ ยี่สิบ sub แล้วก็ขอบคุณศูนย์เก้าเก้านะครับพัน sub ป่ะวันนี้
แล้วครับไปแล้ว
ประวัติศาสตร์คือพันพันสี่ sub พันสี่ร้อย sub ครับของผมอะ <coughs> ของผม sub สูงสุดน่าจะประมาณพันกว่าแต่ถ้าอยากได้ไอ้นี่ก็คือพันสี่ร้อย sub
ตรงไปสนามเทนนิสเอ่อเลี้ยวซ้าย
ผมว่าสเบย
ตรงเอ่อเข้าซอกเข้าซอกข้างทะเลอ่าหมุน ทะลุไปทางโอยะทะลุไปทางโอยะทะลุไปทางโอยะ
ได้ได้เคสหนึ่งแล้ว
สวย
ไม่ถึงวะ
ตำรวจระวังตกน้ำนะ
บ้าน เจเค
ตำรวจตกน้ำนะ
ไม่น่ามีคนเยอะนะ
อ่าไปทางตึกปูน
กระโดดไม่ค่อยได้ว่ะกระโดดยักษ์จัด
ตำรวจมาหน่อยตำรวจมา
ไม่ได้ฝึกต้องฝึก ตำรวจได้เป็นเคสหนึ่งแล้วว่ะ แต่ว่ามันโดนกี่เคสวะทุกคน แกงบอบอ่ะ
ไปเลี้ยวซ้ายที่ล้างรถ เลี้ยวขวา
สี่หรอโอ้ยเชี่ยน้อยจังวะ
ไอเดียม
ไม่ผมคิดว่าต้องได้สักหกเจ็ดเคสดิไอ้เชี่ยตะกี้นี่เพื่อนเราเหลือเยอะมากเลยอ่ะ
รีบมาช่วยเพื่อนเร็วอยู่ล้างรถมือสองเก่า
โอ้ยไอ้เชี่ยไม่ทันโอ้โห
ทีนึง
มันเหลี่ยมเนินเหินผิดอ่ะ
เขาวนนะเขาวนอยู่ในร้านรถมือสอง
เออมันมันมันแปลกอ่ะไอ้เหี้ยที่เพื่อนผมมันมันไม่กล้าอุ้มกันอ่ะแล้วหลายคนอ่ะไอ้เหี้ยอย่างไอ้วอหรือว่าใครก็แล้วแต่ไม่ชอบกล้าอุ้มกันเว้ยคือคนอื่นมันอุ้มได้หมดอ่ะมันแค่ขับอุ้มแล้วขี่รถเองขี่รถไปที่ไหนก็ได้เว้ยที่แอบตำรวจได้อ่ะ
เขาวนขวาอ่า
แปลกว่ะแก๊งผมอ่ะ
ที่ล้างรถที่ล้างรถวนที่ล้างรถ
ได้ละ
ตำรวจใจเย็น
ขอบคุณเจมส์ด้วยนะครับ เยี่ยมหรือเจมส์วะ
เลี้ยวขวา
ไอ้บ๊อบมันไม่กดเคสผมรู้สาเหตุเพราะอะไรถ้ามันไม่กดอ่ะหนึ่งคือไม่อยากให้คือไม่อยากให้ตำรวจมาไล่ อาร์ สามสี่ เว้ย ไม่กดก็เฮียแล้ว
สี่สามเจ็ดเคลียร์ครับ
ตีเข้ามานะ
ลองยิงลองยิง
แคสพี่แคสล้อไม่แตก เวลาเลยจับเวลาถ้าแคส
จับเวลาจับเวลา
เออถุงถุงหน่อยสองห้าหนึ่ง
ไม่ได้อยู่ในเมืองเลยพี่
ใครใครมีถุงบ้างสองห้าหนึ่ง
นี่รอเทคสองป่ะครับ
ใช่ครับแต่เทคสองผมไม่รู้คุณตำรวจไม่รู้หรอกว่าผมอยู่ไหน
แล้วเข้ามา
รู้สิลุง
รู้ไหนอยู่ไหนอะ
จุดมันบอกอยู่
เอ้ยแต่เป็นรู้ดี
Sound muted. Sound resumed.
สองห้า
ลุงมีหอบป่ะ
ไม่มีครับ
ให้ให้เอาแล้วมือหลังยืมให้
ให้ไปแล้วให้แล้วใช่ไหมใช่ถุงศพครับอ่าได้ละ
สองสี่แปดด้วย
Sound muted.
ขอให้โชคดี นับนาแต่นี้ โง่ในมอมไม้นะได้นะ
ผมทหารอยู่ จะใส่กั๊กสีส้มอยู่ อย่าเพิ่งโอ้โหรีบไปไหนเดี๋ยวก็หมดสาม
อะไร
พรุ่งนี้พี่ไปไหน
จะอะไรนะครับ
พี่เอส
ไม่ได้ไปพรุ่งนี้ไปไหนมันไปไหนวะ
เลขอะไรครับ
มึงพูดมาขอพูดมาดิมึงอะไรอะไรมึงพูดอะไรตะกี้เนี้ย
เลขเลขอะไรครับอ๋อโอเคครับ
อะไรมึงว่าอะไร
อ่าผมบอกว่าหิวข้าว
หิวข้าวไม่ต้องแดกไอ้สัตว์ไงมึงก็ไปอยู่ตู้ปลาอยู่แล้วไม่ต้องกลัวไอ้เหี้ย อยู่ตรงนี้แหละมึงอ่ะ เคยโชคดีนับแต่แต่นี้
ว่าอะไรวะมามามา
ขอบคุณป๊อปด้วยนะฮะเออเกาะด้วย
Sound
ลุงไก่เกาะตัวหนึ่งครับสองห้าหนึ่งเกาะตัวหนึ่งครับ
Sound muted.
ฉันไม่เป็นไร ไม่ได้ไปไหน แค่จะอวยพรจากนี้ให้นอนฝันดีรู้กันแค่เรายามที่เธอเหงาฉันจะรออยู่ไม่ว่าจะสุขหรือเศร้าไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องทั้งที่ดีที่เราสอง
อุ๊ย
นั้นต้องแยกจากกันอย่างน้อยถึงเราจากกันจะมีเปิดสอบไว้ลิสอีกทีวันไหนครับ
เอางี้ก็จบดิพี่
อ้าวแม่ แม่ ลุงผู้น่าสงสาร แม่
เว้ยแต่กำลังขอเกาะอยู่เลย
เจ็บกว่านั้นฉันไม่พูด